แน่นอนการอยู่คนเดียวนะครับก็คงมีความเหงาแต่ก็ไม่เหงาเมื่อมีน้องๆนะครับครบเลยนะครับการมีแมวเอ่อแมวเยอะขนาดนี้โทษนะพี่ถามนิดนึงมีมีห้าตัวทำไมถึงเป็นทาสแมวและไม่ใช่ทาสหมาทำไมถึงรักแมวครับ
ที่บ้านหนูหนูเลี้ยงแมวตั้งแต่ปสองค่ะหนู เลยรู้สึกคุ้นเคยกับเขาอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่านิสัยเรากับนิสัยแมวมันเข้ากันได้
โทษนะนอนด้วยกันไหมครับลิซ่า
บางครั้งค่ะเพราะว่าขนขนเยอะหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าแบบหนูเอาเขาเข้ามานอนด้วยเนี่ยแบบขนมันจะเต็มผ้าห่มหนูเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจะแบบบางครั้ง สักแป๊บหนึ่งแล้วก็อ่ะออกไปได้แล้ว
มีลูกๆมากองบนหัวไหมลิซ่ามีบ้างไหมตอนนอน
มีค่ะเขาจะมาแย่งหมอนบ้างบางทีแบบเอาหน้ามาก่ายหัวหนูบ้างคือแล้วก็หนักหนักนะแต่หนูก็ทนนอน
นี่เดี๋ยวถ้าเกิดไปบ้านลิซ่าในอนาคตเดี๋ยวต้องไปเยี่ยมน้องหมาน้องแมวแล้วเดี๋ยวจะเอาของเล็กๆน้อยๆไปฝากลูกๆของลิซ่าด้วยนะครับเพราะรู้ว่า I know you love them so much รู้ว่ารักมากๆนะครับนะครับ
เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตหนูเลยค่ะ